สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สิเป็นทางสุดสุดคนครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลานน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชิดเมืองอาจ Channel ครับพี่น้อง มื้อนี้ มาบอกมาบอกมาถึงอีหลาน้อยเฮานะครับพี่น้องอีหลาน้อยมื้อนี้เฮาไปไสเนาะครับมื้อนี้ มื้อนี้อีหลาน้อยเฮาไป ไปเซอร์ไพรส์พ่อกานต์ชัยนะครับ งานวันเกิดพ่อกานต์ชัยนะครับ อีหลา อีหลาก็บอกบอกพ่อกานต์ชัยว่า อีหลาอยากเต้นกลองยาวเนาะครับพี่น้อง พ่อกานต์ชัยก็ จัดให้นะครับ อีหลาก็เต้นหน้ากลองยาวเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ ไปถึง ก็ม่วนกุบเลยครับพี่น้องมื้อนี้ งานวันเกิดพ่อกานต์ชัยปีนี้ เซอร์ไพรส์มากๆนะครับพี่น้อง มีอีหลาไปเซอร์ไพรส์ พ่อกานต์ชัยก็ดีใจคัก โอ้เรื่องอีหลากับพ่อกานต์ชัยเนาะครับก็ เป็นพ่อลูกที่ เหนียวแน่นฮักกันเหนียวแน่นเนาะครับพี่น้อง ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่อีหลาเข้ามาแต่ เข้ามา วงสาวน้อยนะครับพี่น้อง มีพ่อกานต์ชัยที่ที่ พานั่งรถไปนำ ไป งานเนาะครับ พ่อกานต์ชัยนี่ เป็นคนที่ ฮักอีหลาสุดสุดๆเลยครับนะครับพี่น้อง อีหลาก็ เต้นกลองยาวนะครับมื้อนี้ครับพี่น้องม่วนกุบไปเลย สนุกสนานกันครับพี่น้องมื้อนี้ อีหลาก็ได้ ขึ้นร้องเพลงนะครับร้องเพลงรถแห่นะครับพี่น้อง ร้องขึ้นร้องกับ พี่ป๊อปแปมพ่อกานต์ชัยพี่เบียร์นะครับ ร้องเพลงคนละ เพลง อย่างสนุกสนานนะครับ งานวันเกิดปีนี้ของพ่อกานต์ชัยก็ครบห้าสิบปีแล้วครับ ก็ขอให้พ่อกานต์ชัยอายุมั่นขวัญยืนครับ เป็นแบบนี้ แบบนี้กับอีหล่าตลอดไปนะครับ พ่อพ่อ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เห็นอีหล่ามีความสุขแบบนี้ก็ดีใจนำครับ ชื่นมื่นตั้งแต่ปิดวงมานี่เราก็บ่ทันได้เห็นภาพแบบนี้เนาะครับพี่น้องหลายคนก็สิถามว่าอีหล่าคือได้ไปงานนี้เนาะครับ งานนี้บ่ไปบ่ได้เนาะครับ ก็คือพ่อกานต์ชัยนี่เป็นพ่อที่ฮักฮักเดียวใจเดียวนะครับ ฮักอีหล่าตั้งแต่มื้อแรกมาจนฮอดซุมื้อนี้เนาะครับพี่น้อง มีหยังก็เฮ็ดให้เนาะครับ มาลัยเปิดวงปิดวงวันเกิดบ่มาลัยก็จัดให้ตลอด สิบ่ให้อีหล่าฮักจั่งใดเนาะครับพี่น้อง สำหรับพ่อกานต์ชัยนี่ เป็นพ่อที่มีแต่ให้เนาะครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือสิเห็นอยู่เนาะครับเนาะครับสนุกสนานกันม่วนกุบเลยครับพี่น้องเมื่อวานนี่ก็เป็นภาพประทับใจนะครับนี่ครับ แม่น้อยก็ขึ้นเทิงเวทีรถแห่นะครับ เซอร์ไพรส์พ่อกานต์ชัยกับอีหล่าเป็นภาพที่เห็นแล้วมีความสุขครับพี่น้อง พ่อกานต์ชัยแม่น้อยกอดกันแบบบ่มีข้อแม้หยังนะครับพี่น้อง กอดแบบเต็มใจเต็ม นี่ก็เป็นภาพที่อีหล่าเซอร์ไพรส์พ่อกานต์ชัยนะครับ เอาซื้อสร้อยคอทองคำนะครับ เป็น ของขวัญวันเกิดของพ่อกานต์ชัยครับพี่น้อง เป็นภาพที่ประทับใจครับพี่น้อง เห็นแล้วพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็สิชื่นใจ ดีใจกับพ่อกานต์ชัยเนาะครับพี่น้อง พี่น้องก็อย่าลืมวันที่สามสิบนะครับพี่น้องสามสิบงานมีตติ้งนะครับ กินเหล้าพาแลงนำนำศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้อง บัตรก็เหลือบัตรราคา สามพันห้าร้อยเนาะครับพี่น้อง เหลือบ่หลายโต๊ะครับพี่น้อง รีบๆเข้าไปจองนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิดก่อน ก็อีกอย่างหนึ่งก็หนังภาพยนตร์คายอ้อก็ยังฉายด้วยครับพี่น้องพากันไปอุดหนุนให้มันได้ร้อยล้านให้เสี่ยนนท์ได้บวชเนาะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ชิดเมืองอาจ ชาแนล เด้อครับพี่น้องฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อครับ ไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันครับพี่น้อง ก็คำว่าสวัสดีครับ